ตำบลกุดหว้า บั้งแรก จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าจุดแล้วหมุนได้นะครับ
หมุนแล้วครับ
แถมจะวิ่งเข้าสู่บังเกอร์
ค่ายบั้งไฟสิทธิ์คัมภีร์
ปีร้อยโลวิ่งด้วย
ปีร้อยโล
แล้ว
ใหญ่เองครับตะไล2 ล้านครับขึ้นโอ้โห
ช่วงของแหนี่เขาเพิ่งกับ
โอ้ยขึ้นกลางเลย สุดยอดครับ ตะไล2 ล้านบางแรก ของใหญ่ขึ้นแห้ง สูตรสำเร็จเนาะ กำลังลงเรื่อยๆครับ
นี่โดนมันมาใกล้ๆเขานี่ Perfect perfect
ติดล่มแล้วติดล่มแล้ว
ก็เคลื่อนเข้าไปเลยนะครับสำหรับบั้งไฟตะไลแสน
เป็นยังไงครับพี่น้อง สุดยอดไหมครับถ้าสุดยอดขอเสียงปรบมือให้สิทธิ์ครับพี่อีกสักครั้ง เพื่อเป็นการให้กำลังใจกับทีมงาน
มาเลยนะครับขอสว่างเสียให้
บ่ลงง่ายหรอกครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยสุดยอดเลย ไหลยาวครับไหลยาว ขึ้นค่ากระเลีย เดินลงมาเลยๆครับอยู่ในขี้เมฆดำครับด้านล่างครับ ลงเลยๆครับลงเลยๆครับ ไหลลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
โอ้ ต้องขอขอบพระคุณ
พูดแล้ว
ทุกภาคส่วนนะครับ ทุกหน่วยงาน ที่ร่วมกันสนับสนุน
นะ
มาถึงแล้วมาบุญประเพณีบั้งไฟกุดว่าก็อยากจะร่วมสนับสนุน
รับไปใหม่ลงไปเลยครับ
ทุกปีที่เรามาร่วมงานก็ได้มา ช่วยกันสนับสนุนคนละเล็กคนละน้อย